ชาประเทศไหนทำ cold brew อร่อยที่สุด ตัวแรกเออร์เกรย์อังกฤษส่งเข้าประกวด คลิปเธอบอกให้แช่หนึ่งคืนใช่ปะอันนี้ปาไปแล้วสองคืน มันหอมเกินอ่ะ มันเหมือนกินน้ำหอม มันอโรมาในจมูก และใส่เยอะซะด้วยอันเนี้ย ควรมีน้ำตาลเนาะ ตัวต่อไปมัทจะ ใครบอกมัทฉะเดี๋ยวจะเคี่ยนเขาให้ คือมันหวานแล้วอะมีความหวานขึ้นมาหลังจากเราบ่มไปสองวันอร่อยมากทำมัทฉะค้างคืนไว้แล้วกินตอนเช้าก็ไม่ติดนะ เพราะมันเพิ่มความหวานอะเข้มข้น ตัวต่อไปรุนมาก ไม่รู้มีใครเคยเอาชาไทยมาแช่ทิ้งไว้ไหม สู้เขาได้อยู่นะ ความหอมอะรสชาติก็คือชาไทยเลยอะทุกคน
เฮ้ย
มันเหมือนกินชาไทยน้ำเต้าหู้ตอนเช้าอะอันนี้คือชาหอมมะลิเหรอ ชาหอมหมื่นล้อมอะไรวะดีนะไม่
อันนี้ชาอะไร
หอมหมื่นลี้ เทียบกันสองตัวไปเลย อูหลงกับหอมมะลิเริ่มด้วยหอมหมื่นล้อม เหมือนเขาปลูกดอกไม้ไว้ในปากตอนเนี้ยหอมกว่าชาไทยหอมกว่าทุกตัว และซาด้วยนะ เอ๊ะไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือชาตัวไหน
เขียนว่าหอมมะลิ
ทีมทำไมทำอย่างนี้เนี่ยทีม
ถ้านี้หอมมากกว่าแสดงเป็นหอมมะลิ ดอกไม้ตามหลังมา แต่อันเนี้ย
ได้
สรุปอันนี้อูหลงนะ อันนี้หอมมะลิ รู้สึกว่ามันหนักไปสำหรับชาจีน เพราะชาจีนชอบกินไหลๆพอเอามาทำ cold brew มันแบบนมจ๋าๆเหมือนโควิสเลยอะทำไมมันละไม่ขม สรุปนะจ๊ะ อิมชอบประเทศอังกฤษ แต่อีกมาชาก็โอเคนะ อยู่ที่ว่าชอบรสชาติไหน ไปลอง